สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทำให้อะไรให้ดูคะลูก
หนึ่งทั้งหมดทำความเคารพ ดีค่ะ มหัศจรรย์ โครงการของเราชื่อว่า มหัศจรรย์ลูกชิ้นเด้งดึ๋ง พร้อมทำการแสดงของแล้วค่ะ
ลูกชิ้นดึงดึงดังดึงดังดึง กลมกลิ้งดุกดิกน่ากินจังเลยใส่ก๋วยเตี๋ยวร้อนร้อนเฮ้ยหอมจัง ลูกชิ้นน้อยกลมๆดึงดึงทุกวัน ดึงเด้งดึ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 ง มันลูกชิ้นกลมๆเด้งได้ทุกวัน กินกับเพื่อนสนุกสุขใจ ลูกชิ้นเด้งดึงอร่อยมากมาย ลูกชิ้นดึงดึงดังดึงดังดึง กลมกลิ้งดุกดิกน่ากินจังเลยใส่ก๋วยเตี๋ยวร้อนร้อนหอมเอ้ยหอมจัง ลูกชิ้นน้อยกลมกลมดึงดึงทุกวัน ดึงเด้งดึงดึงมัน ลูกชิ้นกลมกลมเด้งได้ทุกวัน กินกับเพื่อนกินสนุกสุขใจ ลูกชิ้นเด้งดึงอร่อยมากมาย
อ่าทำเลย
วันนี้ปั้นเอาใช่ไหมเธอ แบบคือ
เก่ง เก่งมากเก่งมาก
เด็กๆทั้งหมดเชิญนั่งค่ะ ต่อไป คนที่นำเสนอทั้งหมดคนที่นำเสนอ
พอใจยืนค่ะ
ยืน
ใบส้มโอใบเฟิร์นสกาย
แก้วใส
แก้วใสยืนค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
เสียงเต้น สวัสดีค่ะผมชื่อน้องผมมาจากน้องเจ้าบัว ค่ะ สินเสียฮ่องเต้อยากกินลูกชิ้น เมื่อเขาไปที่ปลามันก็เลยออกมา แล้วเขาก็ไปซ่อนแล้วเขาก็ไปโรเบิร์ตแล้วเขาก็ไปต้มแล้ว ขอให้หลินเซียฮ่องเต้กิน แต่เซียฮ่องเต้เชื่อมั่นก็เลยให้ข้อความถึงเซียฮ่องเต้ ก็เลยให้ชาวบ้านกิน ก็กินกันของเขาพี่น้องประเทศไทยมีสมัยจะอวยพรฤดูสงกรานต์ ขอให้ประเทศไทยกิน ค่ะ
อ่า
เก่ง
อ้าวต่อไป
เอาเลยค่ะเอาไม้ไปใกล้ๆปากหน่อยลูก
ลูกชิ้นมีลักษณะยังไงบ้าง
พูดเลยเอาไม้ไปใกล้ๆปาก
อืม
เตาทำเอง ดังๆพูดเสียงดังนะ
อ้าว
สวัสดีค่ะดังๆเลยนะ
สวัสดีค่ะ
เออ
วันนี้หนูจะมา ทำลูกชิ้น หนูจะมาเล่าเรื่องทำลูกชิ้นทำมาจากอะไร
เออเอา
ที่โชว์เองค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะตัวเองมา
ทำมาจากอะไรค่ะ
เออ
สะโพกหมู
ทานปลอมหรือทานจริง
ลูกชิ้นปลาทำมาจากเนื้อปลา
ทานปลอม ทานปลอม
ลูกชิ้นวัวทำมาจากเนื้อวัว ลูกชิ้น ไก่ทำมาจากเนื้อไก่ ลูกชิ้นจากพืชจากสาหร่าย เห็ดถั่ว
เขาตั้งใจ
โอ
ขอ้บคุณค่ะ
เขาก็เรียบร้อยแบบ
เออ
สวยจัง ชื่ออะไรเหรอ เรียบร้อยเหมือนครูประจำชั้นเนี่ยนี่ เรียบร้อยเรียบร้อย
พอไหม
ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ
ตอนนี้กินน้ำมันแล้วของจริง
สวัสดีค่ะ
กินได้อยู่
ว่าชิมมาแล้วใช่ไหมก็ดินน้ำมันจังหวะ
ไม่ได้นะ
หนูทำอะไรคะ
สิบเมื่อกี้เป็นแล้วค่ะ
ค่ะ สอง
อนุบาล
สามารถเท
ครูนะครูศิลปะน้ำแน่ก่อนงามอย่างครูศิลปะ99%เรียบร้อยได้ไหม
เออ
ต่อ
ครูนาฏศิลป์เรียบร้อยได้นะ
อ่ะต่อไป
ได้เด็กทุกอย่าง
สวัสดีค่ะ
ครูนาฏศิลป์ประกวดนางงามเหรอยังไงครับ
อุปกรณ์การทำลูกชิ้น
สวยมากเลย
มีอะไรบ้างลูกหม้อ
ที่ล่างหมู ทัพพี ซีอิ๊วขาว น้ำแข็ง น้ำตาล เกลือ แป้งมัน หมูบด
รสดี
รสดี
เออ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ปกติมันร้อนใช่ไหม
พูดเสียงดังๆ อ่ะ หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะหนูจะมา ทำลูกชิ้นหมู
ทำยังไงบ้าง
ต้มน้ำมีน้ำข้อที่สอง นำหมูไปใส่ในหม้อปั่นข้อที่สามเอาส่วนผสมไปใส่ใน หม้อปั่นและใส่ข้อที่สี่ ข้อที่ห้าปั้นให้เป็นวงกลมข้อที่หกเอาลูกชิ้นที่เราปั้นแล้วไปใส่ในหม้อและชิมลูกชิ้นหมู ข้อที่แปด รับประทานได้
โอ้
ค่ะ
เก่งจังเลย อ้าว
สกาย
สกาย
หนึ่งสองสาม
อันนี้หัวเหมือนลูกชิ้นเลย
ครับ
เหมือนลูกชิ้นเลย
ศิลปะ
ศิลปะ
ทำยังไงบ้างคะศิลปะ ศิลปะอะไร
ทำเป็นรูปอะไร
กระดาษใส่แก้ว ราดน้ำจิ้ม
บ่เขินบ่เขินบ่เขินคือลูกล่องร้านล่องบ่เขินคือลูกล่อง ลูกล่องลูกล่อง แน่รีพายทายอยู่กับทาย ลูกขยับให้ท่านผอเดินมาหน่อย
สวัสดีค่ะ ร้านลูกชิ้นทอดกินฟรีค่ะ
มีด้วยนะ
ว่าจะอะไร
เห็นให้หน่อยสิลูก
มันแบะ
ไปไหน
ลูกชิ้นแปรรูป
ลูกชิ้นนึ่ง
ลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นต้ม
ชายแดน พ่อเป็นตำรวจป่ะจ๊ะตำรวจใจเด็ด
เอ
เดี๋ยวเอาคนนี้ลุกขึ้นมาลูกให้ท่านรอง
โอ้
มา
จ้ะ
ยิ้มยิ้มอีหลีได้บ่าย
เอาให้ แล้วก็เอาให้ท่านรองลูก
ชิมต้มอันนี้ลูกชิ้นต้ม
ยืนขึ้นค่ะ
ทั้งหมดยื
หมดยืน
น ตา ตายืน ไม่น่ารักอ่ะ ตะกร้าน่ารักมากเลยนี่ เอาเหรอ โอ้น่ารักมาก ไปตามหน่อย แล้วถ้าลอง ถือให้หน่อย ไม่ถ่าย
แม็กกี้
มามา
โอ้ยอิ่มแล้ว
เอากินนะ
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ไม่
ชิมหน่อย
ไปเก็บเอาเกิดอยู่แถวนั้นแหละค่ะทีนี้ ได้แล้วค่ะ ไปหาผักเอาเองนะคะ
อร่อยมากเลยลูกชิ้นห้องสีแตก ยอดเยี่ยมเลย
เดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
น่ารักมากอ่ะพูดค่ะ
สวัสดีค่ะ ศิลปะคืออะไรเกมอะไรนะคะ
แต่ว่ามันออกไม่ถ่ายแข็งๆนิดนึงเนาะ
สั่งนี้จะได้
เลือกแบบดอก
มันอร่อย
เก่งอยากให้สกาย
ไหนอร่อยกว่ากัน สีอะไรอร่อยกว่ากัน อันไหนอร่อยกว่า
เรียงลำดับเรียง
อันไหนอร่อยกว่า
เก่งค่ะเก่งมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากลูกเยี่ยม
อร่อยสุดๆ
ฝัน
อยากกินด้วยเหมือนกันนี่
เด็กค่ะ ผู้หญิงมาผู้หญิงมาค่ะ
หนูก็อยากกินด้วยเหมือนกัน มาเด็กๆมาถ่ายรูปกันค่ะ มาค่ะ มาไหนใครอยากกินเมื่อกี้ลูกเอามานี่
เอาไว้ให้เด็กกิน
ไปยืนใกล้คุณลุงพอ
เอาไว้ให้เด็ก
ไอ้ลูกกับคุณลุงพอ
ผู้หญิงก่อน
โอ้
ผู้ชาย
ลองลูก
เดินมาทางนี้ผู้ชาย
ผู้ชายอย่าเพิ่งถ่ายเอา
ไปน้ำกัน สวัสดีนางลูก โอ้ย
ผู้ชายนั่งลง
นะ ผู้ชาย ผู้ชายซิดดา
อันนี้สามารถเป็น prop ได้ นะคะที่วางอยู่ข้างล่างแต่มัน
อ๋อ
อันนี้เป็นชิ้น
ใส่หน้าใส่อะไรได้
นี่เหรอไปไปไป
ใช่
ได้ อันนี้สามารถใส่หน้าใส่อะไรได้
อันนี้ใส่หน้าได้ด้วย
มันก็สิบ่เห็นหน้า
อันนี้
อันนี้ที่เป็นใหม่เลยค่ะ
เป็นพ็อปได้เลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
เอาชี้แจกใหญ่ชอบใหญ่
อันเดี๋ยว
นี่
อันนี้เป็นไม้
นะคะ
ป้านี่ค่ะ
อันนี้เป็นไม้ได้
อันนี้เป็นไม้เสียบ
อันนี้เป็นลูกชิ้นค่ะ
เอามาที่ไหนปฏิ
ให้เต็มร้อยเลยห้องนี้
เก่งมากมีลูกชิ้น อุ้ยลูกชิ้นใหญ่มากเลย
เด็กๆคะ
เอาไม่
มาค่ะลูกถือเร็ว
ถือป้ายแล้วลูก
อ่ะถือ เด็กยิ้มให้สวยให้หล่อที่สุดสามลูกเลยลูก ขอหน่อยอ่ะ
ไปกินนะลูกอันนี้รู้สึกว่ามันจะเหนียวเหนียว
ให้พักให้พักอันนี้ห้ามเลียนะลูกนะ ห้ามเลียเป็นเด็ดขาด
ชายชายชายแดงครับ เดี๋ยว
หันหน้าไปทางนู้นค่ะหันหน้าไปทางพี่เสื้อม่วงพ่อครูเสื้อม่วง
เสื้อฟ้า
เสื้อเขียว
คน
เดี๋ยว
หาบ่เห็นได้ผู้หญิง
ตาสัวมัน
อาสีดาวเด็กผู้ชายยืดขึ้นแบบนี้ยืดขึ้นยืดขึ้น
ชายแดงยืดขึ้นครับลูก
ยืดขึ้นคนนี้ยืดขึ้นคนนี้ยืดขึ้น
ชายแดงไปตรงนี้ชายแดงไปนี้ ชายแดงไปตรงนี้ชายแดงไปตรงนี้
ยืดขึ้น
ชายแดงยืดขึ้นชายแดงยืดขึ้นใช่
ยืดขึ้น
ชายยืดขึ้น
พร้อมยิ้มหนึ่งสองสามยิ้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 ม
ไนกี้นะ
ยิ้ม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  หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครับ
เย้หน่อยลูกเย้
เอ๊ะไหน
เดี๋ยวขอปูมาแดงหน่อยนะคะแป๊บนึง
ขอบูมาแดง
ลูกดิ๊กลูกดิ๊กอะลูก
อ๋ออ๋อ
ใช่ค่ะปูมาแดง
ทำลูกดิ๊ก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 น่ะเออ
เดี๋ยวนะ
อัน
ทำเป็นไหมผู้ชายผู้ชายก็ทำอย่างนี้
สิให้ผู้เฒ่าเฮ็ดนำอยู่บ่
เป็นค่ะ ผู้ชายผู้ชายก็ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอย่างนี้ได้ผู้หญิงก็ทำอย่างนี้ได้
ทำท่าลูกชิ้นน้อยเราก็ได้นะเด็กๆลูกชิ้นน้อยของเรา
ลูกชิ้นน้อยเราก็ได้ลูกชิ้นน้อยได้ โอเค
โอเคนะหนึ่งสองสาม
ดิ๊ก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 
โอเค
เอ๊ เอาไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮาก็ได้
เด็กๆกำลังหัน
เด็กๆกับหลังหันค่ะเด็กๆ
เด็กๆกำลังหันกำลังหัน
ไงคะ
พนมมือขึ้นพนมมือขึ้นกลับหลังหันพนมมือขึ้นกลับหลังหันค่ะคุณลูกบาเบล
ชายแดงหันหลัง ชายแดงชายแดงกับหลัง
นี่กลับหลังหันครับกลับหลังหันครับ
ชายแดงกับหลัง
ยืนขึ้นผู้ชายยืนผู้ชายยืน
ยืนขึ้นค่ะเด็กชายยืนค่ะ
ครับผม ยืนยืนค่ะพนมมือขึ้นเด็กผู้ชายยืนค่ะไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราไปล้างมือ
ชายยืน
พนมมือ พอใจบอกค่ะพอใจเด็กๆทำความเคารพลูก
ค่ะ
101 คะแนน
101
ได้เยอะกว่าเพื่อนเลย
เข้าที่เดิมเด็กเข้าที่เดิมของ ตัวเองลูก
อยากกินลูกชิ้น
ขอบคุณค่ะ
ลูกชิ้นอะทุกคน
เด็กๆเข้าที่เดิมเพื่อนๆที่
เด็กเข้าที่เดิมเด็กเข้าที่เดิม
อย่า
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วนี่เพื่อนมาแล้ว ไปเข้าที่ตัวเอง เพื่อนเขาจะได้รู้ว่าเขามาทางไหนได้เขายืนตรงไหนได้ ไปเลยลูกเดินเข้ามานี่เลยค่ะ
โอ้ยทำไมมาเอาเร็ว
ไปต่อกันทางนู้นเลยทีนี้ เฮ้ยไม่ต้องเอินกันไม่ต้องเอินกันลูก ทางนี้เลยค่ะ แถวตรง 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 Sit down เด็กๆคะเดี๋ยวขออธิบายห้องสีเขียวหน่อยนึง อันนี้เป็นแม่ครูหญิงนะคะ ประจำอยู่ห้องสีแดงนะ เด็กๆคะเวลาที่เด็กๆจะฟังนิทรรศการของเพื่อน เด็กๆจะต้องนั่งเงียบๆมีผู้พูดก็ต้องมีผู้ฟัง ห้องสีแสดเหมือนกัน มีผู้พูดก็ต้องมีผู้ฟัง ห้องสีเขียวมาเป็นผู้ฟังแล้วผู้พูดก็ต้องทำหน้าที่ให้ดี เราจะเริ่มจากด้านนี้ก่อนนะคะ เด็กๆก็เอียงตัวหันหัวหันก้นไปดูเพื่อน เพื่อนก็จะไปตาม เข้าใจไหมลูก เชิญค่ะ เชิญค่ะ คนแรก ยืน พูดให้เพื่อนฟังเลยเฮ้ยเรายังไม่ได้บอกนี่ทั้งหมดยืนพอใจพูดก่อน โน่โน่โน่สีเขียวสีดาวสีแสดยืน สีแสดยืนสีแสดยืน แถวตรง พูดก่อน
ทั้งหมดค่ะความเคารพ สวัสดีค่ะ โครงการของเราชื่อว่า มหัศจรรย์ลูกชิ้นเด้งดึ๋ง พร้อมที่ทำการแสดงแล้วค่ะ
ลูกชิ้นหนึ่งดึงดังดึงดังดึง ลูกกิ้งดุกดิกน่ากินจังเลย ใส่ก๋วยเตี๋ยวร้อนร้อนเอ้ยหอมจัง ลูกชิ้นน้อยกลมกลมดึงดึงทุกวัน เด้งเด้งตัวมัน ลูกชิ้นกลมกลมเด้งได้ทุกวัน กินกับเพื่อนสนุกสุขใจ ลูกชิ้นเด้งดึงอร่อยมากมาย
หมุนเลยค่ะ
ลูกชิ้นดึงดึงดังดึงดังดึง กลมกลิ้งดุกดิกน่ากินจังเลย ใส่ก๋วยเตี๋ยวร้อนร้อนร้อนเอ้ยหอมจัง ลูกชิ้นน้อยกลมกลมดึงดึงทุกวัน ดึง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 มันมัน มันลูกชิ้นกลมกลมแดงได้ทุกวัน กินกับเพื่อนกินสนุกสุขใจ ลูกชิ้นเด้งดึงอร่อยมากมาย
โพสพูดเลย ไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้ไหม ทั้งหมด sit down
หนึ่งสองสาม
ดัง
ใช่ไหมใช่ไหม
สื่อเซ่ฮ่องเต้เขาบอกว่าเขาอยากกินเนื้อปลา แม่เสือก็เห็นปลาก็เลยงุบปลาตรงหน้าออกมา แล้วเขาเลยปั้นปั้นเป็นโคโคแล้วเอาใส่หม้อ แล้วเสือเจ๊เขาไปกินสีเจ๊ฮ่องเต้ข้าวหม้อเลยให้ต่อเขาต่อแทน แล้วให้ยาเขากินกับเราบ้างกินแล้วก็ ให้ชาวบ้างกินแล้วก็เขีย แล้วก็ขี่เราสองพระองค์แล้วก็เป็นสงครามแล้วเขาก็ขี่เรือไปประเทศไทย แล้วก็จนมันกลายเป็นลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาก็ไปขายที่ประเทศไทย
เชอรีนเชอรีน
บอก
โอ๊ยเอาไม้ให้เธอ โอ๊ยไม่กิน ให้ดีๆหนึ่งสองสามเชอริน
จะมา มีผิวขรุขระ กับ
ไม่ยินเสียงเลยนะ
มีสีขาวสีน้ำตาล วงกลม วงรี วงสี่เหลี่ยม สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องทำลูกชิ้นทำมาจากอะไร ลูกชิ้นหมูทำมาจากสะโพกหมู ลูกชิ้ ปลาทำมาจากเนื้อปลา ลูกชิ้นวัวทำมาจากเนื้อวัว ลูกชิ้นไก่ทำมาจาก สะโพกไก่ ลูกชิ้นจากพืช จากสาหร่าย เห็ดถั่ว ขอบคุณค่ะ
อ่ะป้าป้า หนึ่งสองสาม
หนึ่ง มาลา สองเซเว่น สาม สามวิชี สี่โลตัส สวัสดีครับ
ต่อไป ส้มโอ โอเอื้อ โอเอื้อยืน พูดเลยสวัสดีค่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
พูดเลยครับ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ ใช้ไม้ด้วย
ที
เครื่องอะไร
ปั่น แป้ง น้ำปลา น้ำแข็ง น้ำตาล หมู
รสดี
รสดี
เกลือ ผงฟู เกลือ เกลือ
เกลือ ขอบคุณครับ
เก่งมาก อ่ะบาเบล ยืน สกายถือไว้ โอเอื้อมายืนตรงบาเบล บาเบลมายืนตรงวิธีทำบาเบลพูดเสียงดังๆนะเพื่อนเขาอยู่ บาเบลหนึ่งสองสาม
สวัสดี หนึ่งต้มน้ำให้น้ำเดือดข้อที่สองเอาหมูไปใส่ในเครื่องปั่น ข้อที่สาม เอาส่วนผสมไปใส่ในเครื่องปั่นและใส่ลง ข้อที่สี่ปั่นให้ละเอียดข้อที่ห้า
ปั้นอะไร
ให้เป็นลูกกลมๆข้อที่หก เอา
นำลงไปในหม้อที่มีน้ำเดือด นำลูกชิ้นใส่หม้อ ข้อแปดพร้อมรับประทาน โอเค สกายยืนบาเบลถือ ยืน อ่ะยืนหนึ่งสองสาม ทุ่งศิลปะ
ศิลปะ
ปั้นลูกชิ้น
ปั้นลูกชิ้น ขยำกระดา แล้วเอาใส่แก้วแล้วได้ค่ะ
แก้วใสแก้วใส ใส่เลยค่ะถูกแล้ว
ชายแดน
ลูกชิ้นทอด
หนึ่งสองสามดัง
ร้านลูกชิ้นทอดชิมฟรีครับ อีกรอบอีกรอบอีกรอบหนึ่งสองสาม
เอาลูกชิ้นมาจากร้านเนื้อย่างหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวทีนี้ เด็กๆทั้งหมด
ปุ๊บปั๊บค่ะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยืน
เออ
ลูกชิ้นแปรรูป
ลูกชิ้นแปรรูป
ลูกชิ้นเนี่ย
ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นต้ม ขอบคุณครับ